หยองรับสารภาพค่ะ กรณีคดีหลังจากที่ยุ้ยญาติเยอะฟ้องหยองหลังถูกโพสต์ต่อว่าเสียดสี เนื่องจากความเห็นการเมืองไม่ตรงกัน ล่าสุดนี้ ทางด้านของหยองโพสต์เป็นข้อความในเชิงดูหมิ่นค่ะ จนทางด้านของคุณยุ้ยญาติเยอะเองฟ้องคุณหยองลูกหยี ในครั้งนี้เองก็ดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทค่ะ ด้วยการโฆษณา หรือดูหมิ่นด้วยการโฆษณา จนเป็นคดีความการล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิด ได้รับการแต่งตั้งจากยุ้ยญาติเยอะ ให้เป็นทนายความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาท ออกมาโพสต์ข้อความว่าหยองลูกหยีรับสารภาพในชั้นพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรี กรณีหมิ่นประมาทโดยจำเลยรับสารภาพต่อศาลและวางเงินบรรเทาความผิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ศาลพิจารณาในการจำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่น บาท โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญาค่ะ ทางด้านของเขาเองยังติดใจค่าเสียหายในค่าแพ่ง เตรียมฟ้องร้องค่าเสียหาย ห้าแสน บาทนั่นเอง งานนี้ก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ